สิบกว่าปีที่เราเปิดคลินิกกายภาพมา ก็จะมีคำถามและความกังวลใจหนึ่งของคนไข้ที่เกิดขึ้นอยู่เสมอ ก็คือคนไข้กังวลว่าจะใช้เวลารักษากี่ครั้ง หรือจะถูกเลี้ยงไข้หรือเปล่า โดยทั่วไปเราเชื่ออยู่แล้วค่ะ ว่าคนที่เรียนจบกายภาพบำบัดทุกคน มีเป้าหมายสูงสุดที่เหมือนเหมือนกัน ก็คือการทำให้คนไข้หายเร็วที่สุด แต่การจะทำได้หรือไม่นั้น ยังมีเหตุผลอีกมากมายร้อยแปดที่จะทำให้เรา success ในการทำให้คนไข้หายเร็วที่สุดค่ะ แต่ถ้าจะพูดกันแบบไม่โลกสวยเลยนะคะ ถ้าจะเอาเรื่องของเงินมาเป็นหลัก นักกายภาพแบบเราอ่ะก็จบคณิตวิทย์เนาะเป็นคนที่เก่งเลขค่ะ ถ้าเกิดยื้อเวลาคุณออกไปอีก ยี่สิบ ครั้ง แลกกับการที่คุณหายภายใน สองถึงสาม ครั้งแรก แล้วคุณไปบอกต่อเพื่อนของคุณอีก ห้า คน และเพื่อนของเพื่อนคุณไปบอกต่อคนอีก ห้า คน ลองคิดดูนะคะ ว่าแบบไหนมันคุ้มกว่ากัน ดังนั้นแน่นอนค่ะ การเลี้ยงไข้ไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ง่ายๆ และไม่ใช่เรื่องที่นักกายภาพคนไหนเลยจะอยากทำค่ะ แต่บางครั้งการที่เราต้องนัดคนไข้ต่อไปเรื่อยๆ เนื่องจากอาการที่เราประเมินในครั้งแรก เราพูดคุยถึงประวัติ ถึงการทำงานของคนไข้ ภาระงานภาระของกล้ามเนื้อ ในครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม มันมักจะไม่มีทางเหมือนกันเลย เรามักจะพบว่าคนไข้น่ะมีภาระงาน มีประวัติที่ยังไม่ได้บอกเรา บางครั้งกว่าเราจะเข้าใจกล้ามเนื้อและโครงสร้างของคนไข้จริงๆอะค่ะ มันอาจใช้เวลาไปถึง สี่ห้า ครั้ง สาม เคล็ดไม่ลับที่ทำให้คุณใช้จำนวนครั้งในการเข้าไปรับการรักษาทางกายภาพน้อยลง เสียเงินน้อยลง และก็หายเร็วขึ้นค่ะ
เรื่องแรก การที่คนไข้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับอาการที่เป็น ละเอียด ถูกต้อง ครบถ้วน และไม่มีการปกปิดข้อมูล จะทำให้นักกายภาพบำบัดสามารถวิเคราะห์ และวินิจฉัยอาการที่คนไข้เป็น เพื่อเลือกการรักษาที่แม่นยำเหมาะสมกับคนไข้นั้นๆได้ครับ
การซักประวัติมีความสำคัญมาก ซึ่งนักกายภาพแบบเราๆอะค่ะ เป็นคนที่ซักประวัติเก่งมาก เนื่องจากทั้งชั่วโมงที่เราอยู่กับคนไข้อะเราอาจจะถามอะไรคนไข้ไปเรื่อยๆ แล้วคนไข้ก็มักจะหลุดบอกงานบอกลักษณะของการทำงาน การนอน การยืน การเดินมากขึ้นเรื่อยๆในทุกวิสิตที่เราคุยกัน ดังนั้นเมื่อคนไข้เริ่มมีอาการเจ็บแล้วอะค่ะ คนไข้ลองสังเกตลักษณะของความเจ็บว่ามันเกิดขึ้นหลังจากทำอะไรมากที่สุด มันเบาลงตอนที่ทำอะไรมากที่สุด อาการนี้เป็นมานานแค่ไหน เป็นเป็นหายหายมากี่เดือนแล้ว มันจะช่วยให้นักกายภาพเราแยกระยะ acute chronic sub acute ได้ค่ะ เพราะการรักษาในแต่ละระยะ มันใช้ความแรงของคลื่น ใช้การดัดดึงข้อต่อคนละแบบเลย ข้อที่สอง พยายามหลีกเลี่ยงการซื้อคอร์สที่ราคาการรักษาค่ารักษามันเท่าเท่ากันในทุกๆครั้งค่ะ เนื่องจากว่านักกายภาพจะประเมินรายครั้งว่าคุณน่ะอาการไปถึงขั้นไหนแล้ว วันนี้ควรจะใช้อุปกรณ์อะไรเพิ่ม วันนี้ควรจะลดอุปกรณ์อะไรลง วันนี้ควรจะดัดข้อต่อหรือไม่ หรือวันนี้มีอาการอักเสบควรจะเปลี่ยนเครื่องมือไปเป็นชนิดอื่น เพราะอาการในแต่ละวันของคุณ คุณอยู่กับนักกายภาพแค่ชั่วโมงเดียวค่ะหนึ่งสัปดาห์อยู่แค่ชั่วโมงเดียว และที่เหลือคุณก็ไปใช้ชีวิตประจำวัน เราไม่ทราบเลยค่ะ ว่ากิจวัตรประจำวันของคุณจะทำให้อาการมันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน ถ้าหากคุณใช้วิธีซื้อคอร์สล่วงหน้าทำให้เราต้อง fix การรักษาเอาไว้ มันจะทำให้การรักษามันไม่เต็มประสิทธิภาพ เหมือนอย่างการที่นักกายภาพจะได้ประเมินเองในรายครั้ง ข้อที่สามพยายามปรับกิจวัตรประจำวัน และมาตามนัดของนักกายภาพบำบัดค่ะ การปรับกิจวัตรประจำวันน่ะไม่ได้หมายความว่าให้คุณงดงานของคุณเลยนะคะ แต่นักกายภาพบำบัดจะมีวิธีวิเคราะห์ วิธีคิด แล้วก็พยายามที่จะปรับท่าทางหรือกิจวัตรประจำวันของคุณ เพื่อให้กระตุ้นอาการบาดเจ็บน้อยที่สุด ดังนั้นการที่นักกายภาพบำบัดนัดคุณเข้ามา เป็นการที่จะเข้ามารักษาด้วย แล้วก็เข้ามาปรับ เข้ามาบอก เข้ามาทำความเข้าใจ ว่าอาการเนี้ยมันถูกกระตุ้นจากอะไร อาการนี้รักษาในจุดนี้ไปแล้วมันดีขึ้นหรือไม่ มันมีอะไรที่นักกายภาพบำบัดจะต้องปรับเพิ่มเติมหรือปรับลดหรือไม่ค่ะ
เป้าหมายของพวกเรานักกายภาพบำบัดคือ ต้องการให้ผู้ที่เข้ามารับการรักษา สามารถกลับไปใช้ชีวิต กลับไปทำงาน ทำกิจกรรมที่ชอบ หรือออกกำลังกายที่ชอบ โดยที่ไม่มีอาการปวดรบกวน หรือสามารถจัดการกับความเจ็บปวดเหล่านั้นได้ค่ะ
แนวทางการปฏิบัติของคลินิกเรา เราจะให้การรักษาอย่างถูกต้องแม่นยำเหมาะสมที่สุดกับคนไข้ทุกเคส ให้ข้อมูลเกี่ยวกับท่าทางหรือกิจกรรม ที่จะทำให้อาการสามารถกลับเป็นเพิ่มขึ้น รวมถึงแนะนำวิธีการหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมหรือท่าทางนั้นๆ ที่อาจทำให้อาการของคนไข้กลับเพิ่มขึ้น และนัดหมายให้คนไข้ทุกเคสเข้ามารับการรักษาอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้เพราะเราอยากให้คนไข้ทุกเคสอาการดีขึ้นรวดเร็วที่สุดครับ